สวัสดีครับ กับช่องน้าตุ้ม channel นะครับผมวันนี้สิพาทุกคนลงนาครับ เนี่ยบรรยากาศข้างหลังก็เป็นทุ่งนา พาขี่เลาะไปนำทางไปนาครับว่าสิ เดินทางสะดวกบ่ครับมัน พามาชมบรรยากาศตอนแลงๆครับอากาศดีๆครับวันนี้ครับ เดี๋ยวไปเดินทางไปเลยครับผม นี่ก็ หนทางของเราครับมัน เอาไปกับพาหนะคู่ใจครับ ซูซูกิเบสนะครับพ่วงข้างนะครับแล้วก็อุปกรณ์โอ้โอ้ โอ้ทางไปหน้าก็สิจักหน่อยครับฝนตกครับสองสามมื้อเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงอากาศดีๆแล้วครับช่วงฝนบ่ตกสองมื้อแล้วครับ ได้เวลาไปตัดหญ้าจักหน่อยครับผม พาทุกคนไปเบิ่ง ไร่นาครับ ไร่นาตากาว่า เกิดซ้ำได้แล้วนะครับอันนี้ก็ ทางเราก็หว่านประมาณสักสองสัปดาห์แล้วครับสองสามสัปดาห์แล้วครับเออประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่ง ข้างๆก็เป็นบรรยากาศของทุ่งนาครับ เราจะเขียวเบิดทุ่งเลยครับตอนนี้ เป็นวิวที่บรรยากาศดีครับแถว บ้านนอกเราครับ ต่างจากในเมืองหลาย ที่อยู่ในเมืองมาโดนก็ บ่เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ อากาศดีหลายครับอากาศดีหลายแรงครับ ชีวิตก็บ่ค่อยเร่งรีบปานใดเนาะแบบ slow life จักหน่อยครับ slow life ก็ตื่นเช้ามาก็มีแนวเฮ็ดอยู่เบิดมื้อคือกันนะครับไทบ้านนอกก็ได้ ตีสี่ตีห้าพากันตื่นแล้ว ข้าวเป่าไฟ มาทุ่งมา ยามเบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งน้ำ เบิ่งปูเบิ่งหอยไปซั้นล่ะครับตัดหญ้งตัดหญ้าไป ชีวิต ชีวิตคนบ้านนอกชาวนาครับมันก็สิประมาณนี้เนาะ เก็บเอาบรรยากาศมาฝากกันครับฝากพี่ฝากน้องฝากผู้อยู่ผู้ไกลผู้ บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ สิได้ชุ่มชื่นหัวใจแหน่ ไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่ทางไปนาเรา ก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่า รถลงได้ครับเออรถลงได้ไปได้เกือบทุกไร่นาเลยครับ รถใหญ่ก็ลงได้ครับมอไซค์ก็ลงได้ เวลาขนข้าวเขาก็จะขนเส้นทางนี้แหละครับขนข้าวเกี่ยวข้าว ขนอุปกรณ์การเกษตรพวกรถ ไถรถเกี่ยวก็ ไปเส้นนี้ได้เบิดเลยครับ อากาศครึ้มๆจักหน่อย อ่ะมาครับถึง ไม้แล้วเดี๋ยวเขาจะลงไปข้างล่างกัน จอดรถข้าวกันเลยครับ อ่าทำแล้ว เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับ นี่ครับ นี่เป็นช่วงเวลาของตอนแรกเนาะ นี่ตอนเช้ามีโอกาสก็สิมาถ่ายทำให้ผู้ชมได้ชมกันอีกที่นะครับสิพาเบิ่งตอนกลางเว้นตอนเอ้ยตอนตอนตอนเช้าครับครับ ตอนเช้าสิ บรรยากาศสิเป็นยังไงครับ นี่ครับบรรยากาศดีดีครับ อ่ามันนี่ก็มาตัดหญ้าครับโดยเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านี่ครับ แบบชนิดเล่มนะครับ <coughs> เครื่องใหญ่ก็ใส่ตอน งานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวจะเข้ากันด้วยครับเนี่ย ครับพานะคู่ใจครับขายน้ำพร้อมครับผมน้ำ ดื่มปีกส่งสามแพ็คร้อยครับนี่ใส่รถคันนี้แลนลงหน้าเลย เดี๋ยวเราสิ ลงไป ให้เบิ่งให้หน้ากันครับ อันนี้กับวานประมาณสองสัปดาห์นะครับเขาเริ่มใหญ่ ต้นสูงแล้วครับ อาจจะประมาณเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเซนแล้วครับ อันนี้ หน้าคนอื่นนะว่าน่าจะของ <laughs> ของเข้าไปอีกครับ ใกล้เคียงกันครับผมคือหน้าเดียวกันใกล้เคียงกัน ไม่ได้ต่างกันปานใดครับ ครับ คันแท้กับบ่ใหญ่ นี่เพิ่นบ่ทันตัดหญ้าครับ เดี๋ยวเราสิไปตัดหน้าเรา พี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไทยเป็นไงเนาะสบายดีกันเนาะ เก็บบรรยากาศไปฝากเด้อครับผม บรรยากาศท้องไร่ท้องนา นี่ครับ นี่หน้าเฮาครับ หญ้าจะเกิดหลายจักหน่อย อันนี้น้ำมันบ่ขังครับเดี๋ยวต้องปล่อยน้ำขังอีก อันนั้นเป็นทางผ่านน้ำก็เลยปล่อยให้น้ำผ่านไปก่อน อันนี้ต้องมีการสามครับต้องซ่อมครับต้อง ต้องดำซ่อมเอาถอนกล้ามาดำเอา ซ่อมตรงไม้ที่มันบ่เกิดครับ นะครับ นี่ครับหน้าของเรา นี่เลยตรงเสาไฟฟ้านี่ครับ ขังน้ำไว้ เอาละครับผม เดี๋ยวสิไป ลงลงตัดหญ้าจะข้าวกันครับพี่น้องเดี๋ยวจัง โอกาสหน้าจัง พ้อกันอีกครับ โอกาสนี้ก็สิขอตัว ไปก่อนครับเดี๋ยวไปตัดหญ้าก่อน เดี๋ยวมีคน สิมาอัปเดตให้อีกทีครับผมว่าระยะ ข้าวเราสิเป็นจั่งใดครับ จักเดือนจักหยังเท่าใดครับ นี่ครับอันนี้คือนาเรา ต้นก็ประมาณยี่สิบเซนกันครับ ต้นข้าว ยี่สิบถึงสามสิบเซนครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับ นี่ครับ เอานะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอ พี่น้องที่รับชมคลิปนี้มีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาครับการค้าการขาย ถูกหวย ถูกรางวัล ที่หนึ่งครับ <laughs> ขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ